สวัสดีจ้า มาพบกันในบรรยากาศเย็นสบายที่บ้านสวนสวีเดนทางตอนใต้นะคะ ตอนนี้มายืนอยู่ที่สวนเปี่ยมสุขกับธารน้ำเล็กๆที่เรากั้นขึ้นมาเป็นฝายน้ำล้นนะคะ ตอนนี้คือเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจ้ะ พอเขา เหลืองแล้วก็พร้อมที่จะร่วงหล่นเขาก็หล่นมา ปิดตาน้ำของเรานะคะ ถือเป็นการออกกำลังกายจ้าพี่น้องจ๋า ฝนตกพรำๆด้วยได้บรรยากาศดีจังเลยค่ะ อยู่ในบ้านก็อุดอู้นะคะ เพราะว่า มันอากาศไม่ถ่ายเทเหมือนด้านนอกจ้ะ เรามาออกกำลังกายกันค่ะ กวาดใบไม้นะคะ บรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวจะไม่มีให้เห็นแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดู höst หรือว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเรายังมีโอกาสที่ได้เก็บภาพสวยๆของใบไม้กำลังเปลี่ยนสีมาให้ชมนะคะ อีกไม่นานค่ะ ก็จะพบกับความเหน็บหนาวอากาศติดลบเยอะๆนะคะ แล้วก็หิมะตกปกคลุมไปทั่ว <laughs> ตอนนี้ก็ได้ออกกำลังกายพอได้ ร่างกายก็จะได้อบอุ่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวหมุนบรรยากาศมาให้ชม ธารน้ำค่ะ น้ำกำลังไหลแบบว่าบรรยากาศฟินมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เอ่อ ห้าโมงเย็นนะคะ ถือว่ามืดค่ำแล้วค่ะ แต่ก็โชคดีที่ยังมีแสงให้ได้ทำคลิปมาฝาก เอฟ ซี นะคะ มาฝากพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆค่ะ แล้วข้ามสะพานน้อยไปนะคะ สะพานน้อยๆ สะพานน้อยกลอยใจในสวนเปี่ยมสุข นี่ค่ะ จากเมื่อก่อนนี้คือ มันเป็นร่องธารตาน้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ทับอยู่ พอหอมมาอยู่กับคุณแลมโบ้แล้วก็มองเห็นดอกวีสิป๋าอยู่ประมาณกอสองกอ แต่เข้ามาถ่ายรูปไม่ได้เพราะมันรกมากค่ะ เราก็เลยออกไอเดียกันว่าลอกคลองค่ะ แล้วก็ตัดเอาต้นไม้ที่มันล้มทับ ร่องน้ำอยู่ออกนะคะ ต้นไม้ใหญ่เลย จากนั้นเราก็มาทำความสะอาดคลองแล้วก็เอาหิน มากั้น ให้กลายเป็นน้ำตกเล็กๆอยู่ในสวนนะคะ น้ำตกน้ำโตน ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เราสร้างจุดไหนเราก็บอกว่าเราสร้างไว้เพื่อเป็นจุดรีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ วันนี้ก็ได้ชมเขาอีก หนึ่งฤดูกาล หลังจากที่ฤดู อ่า สวยงามดอกไม้ก็จะเต็มนะคะ ดอกไม้จะเต็มผืนป่านี่แหละค่ะ ดอกวีสิบป่านะคะ วันนี้ไม่ได้ลงไปสวนสร้างสุขนะคะ เพราะว่าอากาศมืดแล้วค่ะ ด้านล่างนั้นก็จะ ไม่ค่อยลงไปสักเท่าไหร่ถ้าเวลาพลบค่ำนะคะ ภาพในโทรศัพท์นี่ดูแจ่มมากเลยค่ะ <laughs> ชื่นใจชื่นใจค่ะ รับความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะคะ ผักกาดหอมก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่เป็นช่องเล็กๆ แล้วก็ทำให้หลายๆท่าน มีจุดผ่อนคลายนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกพรำๆแล้วจ้ะ มืดค่ำยังไงหนาวยังไงฝนตกพรำๆยังไงก็มีโอกาสก็รีบมาเก็บภาพมาฝาก กันก่อนนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยมันก็คงจะไม่มีภาพแบบนี้ให้ชมแล้วค่ะ ถ้าชอบ แบบนี้ ถ้าชอบธรรมชาติแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนทำคลิปก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆก่อนจะหมดฤดูกาลของใบไม้เปลี่ยนสีจ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ส่งกำลังใจมาถึงทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจอันดีๆอันดีงามที่ส่งมาถึงคนไกลบ้านอย่างเราค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ